ครับ รับบทบาทโดยพระเอกกิติกรชัยโยครับ และปรบมือต้อนรับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ พระเอกผู้มากความสามารถ หนึ่งในสมาชิกครอบครัวสุดที่รักครับ กิติกรชัยโยครับ วันนี้รับบทบาทเป็นเจ้าทวน อย่าเลยนะครับ เราจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันที่ 9 10 11 ครับ ที่สนามหลังเมนนะครับ
ขอเปรียบเรา เหล่าศิลปิน ก็ เปรียบดังกลิ่น ไม้หอม ยามท่านผู้ชม อยากดมดอม ก็มีกลิ่นหอมมอบให้ เมื่อยามสิ้น กลิ่นรส ท่านคงจะหมดความรัก ผมกิตติกร ต้องนอนคิดหนัก ในเมื่อความรัก สลาย อย่าให้ดอกรัก ร่วงหล่น เห็นแล้ว สับสน เสียดาย
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้กับกิตติกรชัยโยครับ สมาชิกหนึ่งในครอบครัวสุดที่รัก พระเอกผู้มากความสามารถและนิสัยดีครับ
ขอบคุณสีสันครับขอบคุณครับ ผมเองที่ทวน ทุกวันนี้มีน้องชายสองคน เจ้าเทพพร้อมด้วยไอ้ทัศน์ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ มีความสุขมากๆนะครับ พ่อเป็นยังไงบ้าง
ทวนลูกเอ้ย พ่อน่ะเหมือนไม้ไกลฝั่ง จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้
โถ พ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิครับ พ่อเนี่ยยังอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆทุกๆคนนะพ่อนะ
เป็นห่วงที่สุดนั่นก็คือ
ห่วงใครอะพ่อ
ไอ้ทัศน์ <coughs> มึงหายไปหัวไปไหนตั้งแต่เช้าวะ
ฉันจะหายไปไหนล่ะพ่อฉันก็ไปทำงานหาเงินมาให้แกไงพ่อแกไม่ค่อยสบายหยุกยาแกก็ไม่ค่อยกินฉันซื้อมาให้แกไม่ค่อยกินแกก็เป็นอย่างนี้สิพ่อ
มึงจะทำเป็นพูดเลย กูรู้ว่ามึงแอบไปต่อยมวยมาใช่ไหม
ใช่ไหม
บอกพ่อพี่
บอกที่ไหนล่ะนี่พี่มองตาเองพี่ก็รู้นะ ว่าทุกวันนี้เองกำลังปิดบังพ่ออยู่
แล้วแกจะทำให้ฉันทำยังไงแกคิดดูสิเงินที่ฉันหามาได้ทั้งหมดพ่อเอาเงินส่งให้พี่เทพส่งให้จนตัวเองไม่สบายไม่มีเงินซื้อหยุกซื้อยากิน และความรู้อย่างฉันที่แกไม่ได้ส่งเรียนเนี่ยพี่ฉันจะเอาเงินจากไหนพี่ฉันถามแกหน่อยพี่
เอาเถอะว่า ถึงเองทำเองจะให้พ่อรู้เพื่อความสุขของพ่อรู้ไหม
ได้
อีกไม่นานเจ้าเทพน้องข้าก็คงจะกลับมา
พี่เทพกลับมาวันนี้พี่
ใช่
และเจ้าเทพก็เดินทางมาถึงบ้าน พร้อมกับขวัญล่า และเจ้าเทียม
นี่แหละจ้ะบ้านนอก
อ๋อเนี่ยเหรอคะบ้านนอก
ใช่
โหอากาศดีๆนะคะขวัญลาชอบจังเลย
ขวัญล่าจ๋าเดี๋ยวขวัญล่านะรอคุณเทพอยู่ข้างนอกนี่ก่อนนะเดี๋ยวคุณเทพเข้าไปในบ้านก่อน
ได้เลยค่ะที่รักเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะคะ
เที่ยงดูแลคุณขวัญล่าให้ดีอย่าให้หนุ่มๆมาแอบมองเพราะว่าคุณเทพขี้หึง
อย่าเป็นนักเลงหัวไม้นะ
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นหรอกนะพ่อ
ไอ้ทัศน์
แกสบายใจได้
พ่อ พี่ทวน
พ่อเทพโอ้โห
เอ้า เทพ
พ่อเทพลูกพ่อโอ้โหพ่อมหาจำเริญ
เป็นไง
พ่อ
มาให้พ่อกอดตั้งทีที่ลูกโอ้โห
คิดถึงพ่อจังเลย
ดีใจแทบวิ่งได้เลย
ขึ้นมานั่งข้างบนก่อนลูกเฮ้ยลูกกูมาแล้วลบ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 ให้ลูกกูนั่งก่อนพ่อ
เอาพ่อ ไม่
เอา
เทพมานั่งแล้ว
ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
พ่อ ไม่สบายไม่ใช่เหรอพ่อ เมื่อกี้ยังไอขอกแขกขอกแขกอยู่เลยพ่อ
เออกูก็เป็นของกูอย่างนี้แหละ
พ่อไม่สบายเหรอ
พ่อเป็นหายหายไม่
ไม่ต้องห่วงแล้ว
พ่อแกต้องนอนตะแคงแม่เลยแกเนี่ยทำไมรักลูกลำเอียงเหลือเกิน
ต้องเป็นห่วงพ่อ ทำไมล่ะ
นี่ฉันอยู่กันสองคนกับพ่อเนี่ย จะพูดดีสักคำก็ไม่มี
เน่มึงจะทำเป็นพูดไปนะไอ้ทัวในทัศน์
ครับพ่อ
นี่พ่อเทพเขาเป็นคนมีการศึกษา ต่อไปในภายภาคหน้าเขาจะเป็นใหญ่เป็นโตควรเอาใจพี่เทพเขาไว้รู้ไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าที่เทพกลับมานี่ตั้งใจว่าจะกลับมาดูแลครอบครัวเพราะเทพนะเรียนจบแล้ว
โอ้โห พ่อดีใจจังเลย
มีงานมีการทำแล้วครับพ่อ
พอคุณประทูลหัวเห็นไหมไอ้ทัศน์มึงน่ะมันโง่อย่างควาย ดูพี่เขาสิ
พ่อครับแล้วที่สำคัญเลยนะพ่อนะตอนนี้ เทพ มีเมียแล้วครับ
มีเมียแล้ว
ทำไม มีเมียแล้วทำไม มีเมียไม่แปลกมึงจะให้มีผัวได้ยังไง พ่อเทพไม่เป็นไรพ่อเทพมีเมียก็ไม่เป็นไร
พ่อครับเดี๋ยววันนี้เทพพาคุณขวัญล่านะเขามาด้วยพี่ทวนเดี๋ยวเทพฝากพี่ทวนออกไปต้อนรับคุณขวัญล่าเขาหน่อย
มีให้พักด้วย
ไม่มีปัญหา น้องสะใภ้พี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เดี๋ยวผมขอไปเก็บข้าวของที่เตรียมมานะพ่อนะ
หนูก็ร้อน
รีบไปรีบมานะลูก
เขาชื่อคุณขวัญล่าพูดจากับเขาดีๆนะพี่ทวนนะเขาเป็นเด็กนักเรียนนอก
ได้ โอเคถ้างั้นไปอาบน้ำก่อน พ่อเดี๋ยวไปรับน้องสะใภ้ฉันก่อนนะพ่อนะ
ต้อนรับดีๆนะลูก
จ้ะ
นี่พี่ทวน พี่ต้องไปหรอกพี่เป็นพี่ใหญ่ของบ้านพี่จะออกไปต้อนรับแค่น้องสะใภ้เนี่ยนะให้ฉันไปแทนเถอะพี่
อะไร โอ้โหนี่ ไอ้กูเนี่ยพอว่าน้องสะใภ้กูเนี่ยเขาจบมาถึงเมืองนอกเมืองนาไม่ได้ยินเหรอวะเองไปรับเขาพูดจากระโชกโหกหากแล้วพอดีก็ตกใจกันพอดี
พี่ทวนพี่จบเมืองนอกหรือจบการศึกษาจากไหนก็กินข้าวเหมือนกันนะพี่ ไม่ได้กินเครื่องบินซะหน่อยพี่
เอาถ้าเองอยากไปรับเชิญเลย
ได้
พูดจาเขาดีๆล่ะ
ไอ้ห่าเอ้ย คือกูไม่รู้ว่ากูจะหัวเราะหรือกูจะสงสาร บอกพ่อแม่พี่น้องไปว่าทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อคณะค่ะ แล้วก็ทำเพื่อสิ่งใหญ่สิ่งโตใน อนาคต
เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์หนังบอก
ใช่ จะมีโปรเจกต์หนังนะคะฝากไว้ด้วย
หนังอะไรหนังอะไร
หนังกระโปงไอ้เหี้ย
มึงทะลึ่งพ่อแม่พี่น้องกูไม่ชอบหยาบคายขอโทษก่อน
ขอโทษนะคะเป็นภาพยนตร์ที่พ่อเอกของเรานะคะพ่อเอกชัยศรีวชัยที่ขายสาลี่อยู่สุพรรณบุรี
มันตกดังดีจัง
ฝากไว้ด้วยปลายปีนี้จะเริ่มทำโปรเจกต์เป็นเรื่องสีดา
และเราเล่นเป็นอะไร
วัฒนธรรม ลูก ใช่เป็นลูกกอกไม่ใช่ <laughs> เป็นเพื่อนนางเอกค่ะ
เป็นเพื่อนนางเอก
ใช่
ไม่ได้เป็นสีดาเหรอ
สีดาเป็นตอนตาย ขอบคุณนะพี่ไม่ใช่
มันไม่ใช่เขาไปจีบมา ไอ้เหี้ย
อ้าวสวัสดีครับ คุณทัศน์
มึงไม่ต้องมาเรียกคงเรียกคุณหรอกกูไม่ได้มาเป็นเหมือนพี่เทพแล้วมึงเข้าไปอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นยังไง
กูอยู่เมืองนอกกูไม่ได้อยู่กรุงเทพนะ
แล้วมึงมีบัตรเปล่าบัตรต่างด้าวอ่ะ
นี่ไอ้ควายกูเป็นคนไทย มึงดูหน้ากูคนไทย
แต่ มึงร้องเพลงชาติไทยกูฟัง
อ่ะ
นี่แม่อันนี้ไม่ได้ขายเพื่อนนะคือเราก็ผมก็อาจจะบอกว่าแกล้งก็แกล้งแหละเพราะว่าเคยสัญญากันไว้ว่าถ้าหากว่าคณะสองเทพบุตรที่รักเนี่ยมีงานถึง20
มึง
คืนนัตตี้มันจะโกนหัว
อ่า ใช่และตอนนี้ยังไม่ถึง แต่กูโกนแล้ว
ก็โกนเพื่อให้งานถึงไงเพื่อน
ใช่ ถ้ายังไม่ถึงอีกคงต้องโกนข้างล่าง
แล้วพอเราโกนไปเสร็จปุ๊บนะแม่นะก็โอเคเพื่อนเดี๋ยวยังไงออกมาเนี่ยได้ฮาดังแน่ๆโกนตอนคืนปุ๊บตื่นเช้ามาแม่งรถชน
รถชนเลยแม่ยับเลย
รถชนจริงๆนะแม่เวรซ้ำกรรมเพราะรถชนไอ้รถชนเนี่ยผมก็สงสารแกล้งเพื่อนก็สงสารแต่นึกขำตอนที่มันจะเดินขึ้นไปบนโรงพักไปเคลียร์คดีแล้วผมมันอยู่เงี้ย
อ่า
ตำรวจคงคิดว่ามึงเนี่ยมันพวกแบบโรคจิตอะ
และด้วยความที่ชนกับอะไรรู้ไหมแม่รถขยะ ชีวิตมันจะบัดซบอะไรขนาดนี้
แต่เดี๋ยวดีแล้วเพื่อนเดี๋ยวดีแน่นอน
กูเชื่อว่ามันต้องดีขึ้น รถขยะเป็นไงก็สบายดีสิพี่
มึงเอาไม้ไว้พี่เขาตัวนึงตัวนี้อัมฮาดีว่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไปโดนดูดหน้าผากที่ไหนมาเนี่ยครับ
มันก็เรื่องของฉันนะคะคือว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่มีคนรักคนรักจูบหน้าผากมามันผิดตรงไหนนะคะ
อ๋อเหรอครับ พี่เทพให้พาไปเข้าบ้านครับผม
พี่เทพ
ครับผม
เดี๋ยว
พี่เทพ พี่เทพ
ครับ
หนูเหรอคะหนูหรือใครคะหนูใช่ไหม
ทั้งคู่ทั้งคู่
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
วันนี้เล่นเป็นนางโกงนะแต่นอกเรื่องเป็นนางเอกในใจพี่
พูดกี่คนแล้วล่ะมึงอ่ะ
พูดไปเยอะ
พูดจนนางกูออกกันไปหมดแล้ว อ้าว
พี่โหนมใจเย็นๆ ทำไมกูพูดกับมึงมึงไม่เห็นออกเลยนัตตี้
ฮะ
ทำไมพูดกับมึงมึงไม่เห็นออกเลย
ใครจะเอากูละคณะอื่นนะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะคะ
เข้ามาครับ
คุณบอกว่าคุณเนี่ยเป็นน้องชายของคุณเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ๊ยแต่ คือไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่าการแต่งตัวของคุณเนี่ยมันดูไม่ได้เลย สำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลคือว่าคนแบบเนี้ย ฉันไม่อยากคุยด้วยแล้วค่ะหลีกทางไปด้วย นี่เป็นอะไรอ่ะนี่มันทำอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ได้เป็นไรละครับคุณหนู
แล้ว
คือ
มันทำอะไรอ่ะ
คุณหนูกำลังจะโดนตีแล้วล่ะ ไอ้นี่เป็นนักมวยนะ
เป็นนักมวย
มันเป็นนักมวยเก่าอย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะมาก
เข้าบ้านนะครับ
เข้าบ้าน
เชิญครับ
เข้าไปได้แล้วใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย สุ่มห้านะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
แม่คุณแม่ทูลหัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะนี่ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยคุณพ่อใช่ไหมคะ
ขวัญล่า
โอ้ยคุณพ่อสวัสดีค่ะขวัญล่าเองค่ะเป็นลูกสะใภ้นะคะเป็นคนรักของคุณเทพนะคะ
ใช่จ้ะ ขวัญล่า นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ก่อนลูกนั่ง
อ๋อที่พี่อะไรนะ
พี่เทย
พี่เทย
ทวน เธอไหนล่ะ
เทยกู
เออมึงนั่นแหละ
เอาพี่ทวน
พี่ทวน
โหนี่อยากจะบอกนะคะคุณเทพเนี่ยพูดถึงพี่ทุกวันทุกคืนเลยค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
พี่เป็นคนน่ารักจังเลยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้ฝากได้จ้ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากอะไรกับกูล่ะ
ชีวิตมันยังฝากไว้ไม่รอดเลยตัวมันเอง
ทำตัวตามสบายนะ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
เป็นลูกสะใภ้พ่อนะ บ้านของพ่อนะหลังมันอาจจะคับแคบไปหน่อยเอาเป็นว่าคืนนี้ ไปพักที่ห้องพ่อก็แล้วกันเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยห้องพ่อน่ะใหญ่ที่สุดนะลูก
พ่อ ให้เขาไปพักในห้องพ่อแล้วพ่อจะไปนอนที่ไหนล่ะพ่อ
ไอ้ทัศน์มึงจะมาค้านอะไรกูแก่แล้วจะนอนที่ไหนก็ไม่เป็นไรกูนอนในห้องพักก็ได้
พ่อห้องพักมันแคบนิดเดียว
ไอ้ทัศน์มันเรื่องของกู
โอ้ยอีนี่มาวันเดียวเดี๋ยวรอมาพุธ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อไปเตรียมห้องเตรียมหับไปจัดห้องก่อนนะลูก
พ่อ
ขอบคุณ
ไม่ต้องไปไหนเลยพ่อพี่ทวน พี่พาพ่อไปพักผ่อนไปกินข้าวกินหยุกกินยาให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะพาอี
คุณขวัญ
คุณขวัญล่าเนี่ยไปย้ายห้องพระให้ไปอยู่ห้องพ่อ
ไปเถอะพ่อ
พูดดีๆหน่อยเจ้าทัศน์เรียกคุณ
เจ้าทัดไม่ชอใจพี่สะใภ้สักเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
ตามสบายนะลูก
ขอบคุณนะคะ
แต่ก็ไม่อยากให้พ่อนั้นลำบาก
จ้ะ
จำเป็นต้องต้อนรับ
ไปเถอะพ่อฝากด้วยนะ
ฝืนความรู้สึกของตัวเอง
พักผ่อนนะคะคุณพ่อ
ดูสิครับว่าเจ้าทัดจะทำไงต่อพี่สะใภ้
ไปเที่ยวพาจะเข้าห้องฉันอยากนอนจะแย่อยู่แล้ว
ครับพี่หนูเชิญ
จึงพาพี่สะใภ้ไปหาห้องพักตามคำสั่งของพี่ชาย